ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอปะคำ ตั้งอยู่หมู่ที่ 9 ถนนปิยมิตร ตำบลปะคำ อำเภอปะคำ จังหวัดบุรีรัมย์ เป็นสถานศึกษาในสังกัดสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดบุรีรัมย์ มีบทบาทและภารกิจในการจัดการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย ในระดับประถมศึกษา มัธยมศึกษาตอนต้น และมัธยมศึกษาตอนปลาย ให้กับประชาชนในพื้นที่อำเภอปะคำ ครอบคลุมทุกกลุ่มเป้าหมายอย่างมีคุณภาพและทั่วถึง โดยมีบุคลากรในสังกัดของศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอปะคำจำนวน 19 คนดังนี้ ผู้บริหารสถานศึกษาจำนวน 1 คน ข้าราชการครูจำนวน 1 คน ครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียนจำนวน 1 คน ครูกศน.ตำบลจำนวน 12 คน ครูผู้สอนคนพิการจำนวน 2 คน นักวิชาการเงินและบัญชีจำนวน 1 คน และบรรณารักษ์ห้องสมุดจำนวน 1 คน ภายใต้การบริหารงานของนางพิมพ์ทองศรีหวงศ์ผู้อำนวยการศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอปะคำ ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอปะคำ ดำเนินการจัดการศึกษาโดยน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ดังนี้ ด้านบุคลากร ผู้บริหารมีความรู้ความเข้าใจในหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอย่างถูกต้อง ประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี โดยน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ในการบริหารจัดการสถานศึกษาอย่างเป็นเหตุเป็นผล รวมถึงการสร้างภูมิคุ้มกันที่ดีในตัวเอง พร้อมกับเปลี่ยนแปลงในด้านต่างๆ และมุ่งมั่นในการขับเคลื่อนพร้อมขยายผลสู่หน่วยงานภายนอก และชุมชนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางพิมพ์ทองศรีหวงศ์ผู้อำนวยการกศน.อำเภอปะคำ จากการบริหารงานที่ผ่านมา ดิฉันได้น้อมนำเอาหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เข้ามาปรับใช้ในการบริหารจัดการสถานศึกษา การจัดการเรียนการสอนให้กับนักศึกษา และเป็นการสนองนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ เพื่อนำสถานศึกษาเข้าสู่สถานศึกษาพอเพียง และเพื่อเป็นการเสริมสร้างอุปนิสัยอยู่อย่างพอเพียง พึ่งพาตนเองได้ จึงได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเข้าสู่สถานศึกษา และได้รับการยกย่องชมเชยจากหน่วยงานองค์กรภาคีเครือข่าย และชุมชนด้วยดีเสมอมา
ครูและบุคลากรทางการศึกษา มีความรู้ความเข้าใจ โดยน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ครบทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุกัญญาคงทันดี ได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการจัดกระบวนการเรียนการสอน และได้บูรณาการในกลุ่มสาระการเรียนรู้การประกอบอาชีพ จากที่ดิฉันนะคะ ได้เป็นครูแกนนำดิฉันก็ได้ฝึกให้ผู้เรียนนะคะ ได้รู้จักการปลูกพืชสมุนไพรประเภทต่างๆนะคะ ซึ่งผู้เรียนนะคะได้ลงมือปฏิบัติจริง ได้เห็นภาพเพื่อนช่วยเพื่อน พี่ช่วยน้อง สิ่งนี้แหละค่ะที่จะทำให้เกิดความรักความผูกพันระหว่างผู้เรียนและครูผู้สอน จากกิจกรรมนี้นะคะ ก็สามารถที่จะบูรณาการในการเรียนรู้รายวิชา พัฒนาอาชีพให้มีความเข้มแข็งในระดับม.ต้น และผู้เรียนนะคะก็สามารถที่จะนำไปประยุกต์ใช้ และบูรณาการใช้กับการใช้ชีวิตในประจำวันนะคะ เป็นผลงานที่น่าชื่นชม ซึ่งผู้เรียนนะคะก็ได้เกิดความภาคภูมิใจ ส่วนที่บ้านดิฉันเองนะคะ ก็เน้นที่สุดก็คือ ความพอประมาณ ซึ่งได้ปลูกผัก เลี้ยงสัตว์ทำนานะคะ เป็นการลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ให้กับตนเองและครอบครัวค่ะ
นักเรียนแกนนำ ได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาปรับใช้ในชีวิตประจำวัน มีความรู้ความเข้าใจ ประพฤติและปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีได้
จากการที่ได้ปฏิบัติกิจกรรมของฐานการเรียนรู้ทำให้ผมได้รับความรู้ต่างๆมากมาย ในเรื่องของการปลูกผักตามฤดูกาลพวกผมได้ลงมือปฏิบัติจริง ตั้งแต่เรื่องของการปลูกผักคัดเลือกเมล็ดพันธุ์ผัก โดยได้รับการสนับสนุนเมล็ดพันธุ์ผัก จากสำนักงานเกษตรอำเภอปะคำและภาคีเครือข่ายที่เข้ามาให้ความรู้การจัดทำแปลงให้เหมาะสมสำหรับการปลูกผักแต่ละชนิด ศึกษาหาความรู้ในการดูแลหลังการเพาะปลูก ใช้ปุ๋ยคอกแทนปุ๋ยเคมี จึงได้ผลผลิตเป็นผักปลอดสารพิษ ให้คุณค่าทางอาหาร และไม่เป็นพิษภัยต่อสิ่งแวดล้อมครับ
ได้เรียนรู้การทำงานเป็นทีมช่วยเหลือซึ่งกันและกัน และการรู้จักแบ่งหน้าที่รับผิดชอบแปลงผัก ตามที่ได้รับมอบหมายจนขยายผล ไปปลูกผักที่บ้านที่ชุมชนของเรา และนำผักที่ได้ไปขายในตลาดชุมชน และยังได้นำไปขายให้กับชาวบ้านในหมู่บ้านที่เราอยู่อาศัยอีกด้วยทำให้เรามีรายได้จากการขายผัก มีการทำบัญชีรายรับรายจ่ายได้จากการขายผัก ถึงแม้การปลูกผักจะมีปัญหาและอุปสรรคมากมาย แต่พวกเราก็ร่วมด้วยช่วยกันแก้ไขปัญหาเหล่านั้น จนผ่านไปได้ด้วยดี โดยมีครูแกนนำคอยให้คำแนะนำและช่วยเหลือเรื่องต่างๆ พวกเราทุกคนรู้สึกภาคภูมิใจในผลผลิตของพวกเราค่ะ
คณะกรรมการสถานศึกษาและภาคีเครือข่าย มีความรู้ความเข้าใจ ตลอดจนเป็นบุคคลต้นแบบในด้านความพอเพียง มีบทบาทในการสนับสนุนส่งเสริมสถานศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษาและภาคีเครือข่าย ได้มีส่วนร่วมกับสถานศึกษา เพื่อปรับบริบทฐานการเรียนรู้ และได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาปรับใช้ในการจัดทำฐานการเรียนรู้ทั้ง 4 ฐาน ซึ่งจะทำให้สถานศึกษาเป็นต้นแบบในเรื่องของการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในสถานศึกษา และสามารถขยายผลไปสู่โรงเรียน ชุมชน และบุคคลภายนอกที่จะเข้ามาเรียนรู้ในศูนย์การเรียนรู้ของเราได้ ถือว่าเป็นโอกาสดีที่คณะกรรมการสถานศึกษา ชุมชน และภาคีเครือข่ายต่างๆ ได้มีส่วนร่วมในการขับเคลื่อน ช่วยพัฒนาในแต่ละฐานการเรียนรู้ของสถานศึกษาอีกด้วย องค์ประกอบที่ 2 ด้านการจัดสภาพแวดล้อมทางกายภาพ อาคารสถานที่และสิ่งแวดล้อม มีผู้รับผิดชอบโดยครูและนักเรียน ในการปรับปรุงดูแลรักษาอาคารสถานที่ และจัดสภาพแวดล้อมให้เหมาะสม สะอาดร่มรื่น ปลอดภัยและเอื้อต่อการเรียนรู้ ชุมชนหรือหน่วยงานอื่นได้ใช้ประโยชน์ และมีส่วนร่วมในการดูแลรักษาพัฒนาอาคารสถานที่ และสภาพแวดล้อมของสถานศึกษาอย่างสม่ำเสมอ แหล่งเรียนรู้และฐานการเรียนรู้ ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอปะคำ ได้ดำเนินงานจัดทำฐานการเรียนรู้ต่างๆ เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ในการขยายผลการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่ภายนอกสถานศึกษา มีสถานศึกษาอื่นเข้ามาศึกษาดูงาน และได้จัดทำฐานการเรียนรู้ทั้งสิ้น 4 ฐานการเรียนรู้ 4 กิจกรรม ได้แก่ ฐานการเรียนรู้การปลูกพืชสมุนไพร ฐานการเรียนรู้ปุ๋ยหมักชีวภาพ ฐานการเรียนรู้การปลูกหญ้าแฝก และฐานการเรียนรู้การปลูกผักปลอดสารพิษ มีวิทยากรคอยรับผิดชอบฐานการเรียนรู้ต่างๆ คอยให้ข้อมูลและมีการประเมินผลการพัฒนาฐานการเรียนรู้ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอย่างต่อเนื่อง องค์ประกอบที่ 3 ความสัมพันธ์กับหน่วยงานภายนอก ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอปะคำ มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้และขยายผลเครือข่ายการเรียนรู้ โดยให้สถานศึกษาอื่นเข้ามาศึกษาดูงานภายในสถานศึกษา และมีครูแกนนำ นักเรียนแกนนำ คอยให้ข้อมูลต่างๆ แก่ผู้มาศึกษาดูงาน มีการประสานความร่วมมือกับหน่วยงานอื่น ๆ เพื่อให้การสนับสนุนในการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา จากข้อมูลเชิงประจักษ์ คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอปะคำ ได้เข้าใจถึงหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ทำให้เกิดศรัทธาและสร้างอุปนิสัยอยู่อย่างพอเพียง ในการดำรงชีวิตได้อย่างมีความสุขและยั่งยืน บัดนี้ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอปะคำ พร้อมรับการประเมินเพื่อเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษาค่ะ